สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกม เอ เอฟ นะครับผม รอบนี้ผมก็จะมาแต่งตัวให้เพื่อนๆดูนะ คือแบบที่ผมเล่นปัจจุบันคือแต่งเต็มที่สุดสำหรับผมแล้วคือ สุดๆแล้วที่ผมทำได้นะครับผม มาลุยกันเลยแล้วกันครับ ผมก็เล่นเป็นตัวเกาหลีนะครับ ตัวตัวนี้เลย อาร์ โอ เค เอ็ม ซี นะครับผม ก็ จะมาเริ่มเป็น step แรกเลยแล้วกันนะครับผม ที่ไม่ทำให้ bug นะ ก็ใส่เป็นตัวนี้นะก็กด save นะครับผม แต่ว่าผมจะไม่ใส่นะ จากนั้นก็มาไล่ข้างหลังเหมือนเดิมครับ ไล่ข้างหลังมา ไล่ข้างหลังมาข้างหน้านะครับผม เราก็มาใส่เป็น ของ Hitman ก่อนเลย คือถ้าจะแต่งเต็มก็ต้องได้เปิดลายเซตครับผม ก็จะเติมประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าเราเราต้องใส่ของวันก่อนนะครับ ใส่ของวันไปกด save เลย เป็นเสื้อนะครับผม ไล่ไล่จากข้างหลังมาข้างหน้านะ ต่อมาก็จะเป็นของกระต่ายนะครับ ชุดเซตกระต่ายนะ ก็ใส่ของวันก่อน แบบนี้ แล้วก็ กด save กด save เลย สองชิ้นนะครับ อันนี้ จากนั้นก็มาเป็นรองเท้า เสือส้มนะครับ แล้วก็ของ ทอรัส เป็น รองเท้าของเซตทอรัสนะครับ แล้วก็กด save ต่อมา เป็นกางเกงนะครับ ส่วนโซนกางเกงนะ โซนช่วงล่าง คืออันนี้นะครับผม เอออันนี้นะครับ แล้วก็มาใส่เป็น ของชูช็อค แล้วก็กางเกงนากานะครับ ที่ผมใส่ แล้วก็เป็นตุ๊กตานะครับผม ประมาณนี้นะครับ สามชิ้น ที่ใส่ใส่อยู่หลักๆนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็กด save จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็ มาใส่เป็นถุงมือ ถุงมือก็คือผมจะใส่เป็นของแพลทินัมนะครับ มันเป็นของถาวรมาใส่ทีหลังนะครับผม ไม่เอา ตอนนี้มาเรามาใส่เป็นเสื้อนะครับผม เป็นเสื้อนะ เสื้อก็ต้องใส่เป็น เป็นลายก่อนนะครับผม จากนั้นก็เป็นของ Black Devil นะครับผม Devil Can นะครับ แล้วก็เป็นกระเป๋าชูช็อคนะครับผม ประมาณนี้ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องใส่นะครับผม ใส่สามชิ้น ถ้าอยากได้ความเร็วก็ใส่เป็นเสือส้มนะครับผม แบบนี้นะครับ ตอนนี้ หนึ่งจุดสอง เนาะ ถ้าใส่เสือส้ม ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ผมก็จะวิ่งเร็วขึ้น เอา เหมาะสำหรับการไปเล่นอ่านด่านทีมนะครับ แต่ว่าผม ชอบเล่นสไนครับผมก็จะเอาเป็นแบบ body นะ นี่ประมาณนี้เลย ดูความต่างนะครับผม ต่างกันแค่สองเอง ไม่เป็นไร ผมเอา body นะครับผม แล้วก็กด save แล้วก็มาเป็นของโซน อ่า หน้ากากกับแว่นตานะครับผมกับโม่งนะครับผมก็จะใส่เป็น ของนากานะครับ แต่ว่าถ้า ใครอยากใส่นี้ก็ใส่ได้นะครับผมถ้าไปเล่นด่านทีมนะถ้าเผื่อแสงก็ใส่เลยใส่ได้นะครับผม แล้วก็กด save ตอนเราต้องไล่ของวันก่อนนะครับผม จากนั้นก็มาเป็นของ ของหมวกนะครับผม หมวกนี้ผม ก็มีอยู่ หกชิ้นนะครับผมก็จะใส่เป็นของกระต่ายก่อนนะครับผม ใส่ของกระต่ายก่อนแล้วเราก็แล้วเราก็เลือกเลยคือจะใส่เป็นของอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะครับผม แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลย แต่ว่าผมจะใส่เป็นของนากามากกว่านะ แล้วก็กด save ก็จะได้แล้วครับผม คือเราไล่ของวันหมดแล้วใช่ไหมครับแล้วอันนี้ก็คือมันจะอาจจะไม่บั๊กแล้วแหละ ต่อมาเราก็มาไล่เป็นของถาวรนะครับผมนี่ผมก็จะใส่เป็นของ อ่า ของเสือดำนะครับเซตเสือดำนะอันนี้ก็เป็นอันนี้เลย เป่าข้างแล้วก็กด save นะครับ แล้วก็มาไล่ดูเลยว่าอะไรเป็นของถาวรที่เรายังไม่ได้ใส่นะครับผม ก็เป็นถุงมือกด save body เราไม่มีถาวรอยู่แล้วคือมีอยู่แต่ว่าใส่เป็นสามชิ้นนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นหัวนะครับผมเป็นหมวกนะก็คือไม่ใส่นะผมใส่สองชิ้นนี้ เอาแล้ว แล้วเราก็มาเป็นของใส่โม่งนะครับผมแล้วก็กด save นะครับผมก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับผม แล้วก็ที่จะทำให้บวกเยอะเพิ่มขึ้นมาอีกก็จะเป็น ตาสัญลักษณ์ของ ของโลโก้นะครับผมแบบพื้นหลังกับอันนี้นะครับผม ผมทำได้แค่นี้แหละครับผมเพราะว่าไม่มีเงินเติมเยอะครับผม ก็ขณะโลโก้นี้ก็เป็น body บวกห้านะครับแล้วก็ speed บวกสองนะครับส่วน ส่วนป้ายนี้ก็ body บวกหกแล้วก็ speed บวกสามนะครับผมก็ body ก็เป็นสิบเอ็ดนะครับตรงนี้ ส่วนความเร็วก็ห้านะครับผมถ้าถ้าใครมีตังก็ ไปจัดเป็นของอ่า อันนี้ไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้บวกเยอะมากเลยแต่ว่า ไม่มีเงินเติมอะผมสู้ไม่ไหวนะของสิบห้าปีนะไม่ไหวครับไม่ไหว มาผมก็จะยืนข้างหน้าโชว์เพื่อนๆเลย นี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดเก้า นะครับผม เหรียญแตกหกสิบเอ็ดนะครับแล้วก็แคนสิบห้า แล้วก็ Headshot ก็คือหัวนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ body หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมส่วน ช่วงล่างก็คือกางเกงลงมาเนี่ย ก็หกสิบแปดนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นของ ของมีดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็แต่งเต็มที่สุดแล้ว ถ้าใครอยากได้ความเร็วเพิ่มนะครับผมก็จะใส่เป็นเสือส้มนะ เสือส้มก็เป็นของอันนี้นะครับผม อันนี้ สองจุดสี่ นะถ้าใส่ไปก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง ถ้าไปยืนข้างหน้านะครับผมเพื่อนๆดู ยืนข้างหน้าก็จะเป็น สามจุดหก นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ลองไปแต่งตามดูได้นะครับผมสำหรับคนที่งบไม่มากไม่มีแพลตินัมมาเต็มลำนะครับผม คือผมแค่นี้ก็ยิงผมประมาณ สองถึงสาม นัดนะครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ